เอาห้าสี่สามสองเร็วพูด
วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับไม่ทำอะไรเลย
สวัสดีค่ะก็จะมารีวิวไข่นะครับรีวิว
ทำเมนูอะไร
ไข่เจียวก็จะมีน้ำมันหอยครับ ก็น้ำปลาหยิบครับหยิบหยิบมาครับพี่
น้ำปลาหยิบ โอเค
ก็จะมีน้ำปลาปลาแล้วเราก็จะมาปอกกันอืมโอเค
ก็บอกว่าสวัสดีครับ ผมชื่อว่าจิมครับ วันนี้ผมจะมา
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยโอ้โห
โชว์ทำอาหารเป็นเมนูไข่เจียวหมูสับหรือไข่เจียวอะไรก็ว่าไปลูกเรามาเริ่มเลยครับ
ลุ้น
เครื่องปรุงมี
ก็มี
เอ่อข้าวคั่วหัวหอมซอยๆซิมๆเดี๋ยวคนเบิง
ตอกไข่ได้ไหมเอ
ออ่กใครไม่ได้ครับ
ย ยังต้องให้ใครช่วยคะ
พี่ครับมาช่วยหน่อยครับ
เนี่ยมันจะครับ
อืม
สว่างเลยช่วยมาให้หยุดแล้วปะ
ไม่ออกอ่ะ เด้งไปมือ
ต้องบีออกซ้ายขวา
จิมจะมาไหมลูกสว่างไม่น่ามา
ก็จะมา วันนี้จะไม่น่ารอด
ชัดเลย
แล้วปกติใครตอกไข่ให้คะ
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกก็พอรู้ครับถ้าแบบนี้
อ่าอ่าให้พี่ช่วย
ตอกตอก นี่
ให้พี่มาช่วยหน่อยพี่พี่ก็จะเป็นพี่ก็จะเป็นก็เป็นเพื่อนผมนะ
พี่เป็น
โอ้โห
ครับ
อ๋อเป็นเพื่อนอ๋อ
ชัดเลย
อ่ะเอาช่วยเฮ้ย
อ๋อ
มันไปแล้วมันไป
อ่ามาอ่ะ
เอาไปล้างมือกัน
ล้างมือก่อน
เอาไป
ใส่อะไรบ้าง
เออใส่น้ำมัน
ตีเลย
ก็ตีให้มันทั่วๆก่อนนะฮะ
นี่ลีลาการตีนี่แสดงว่าทำไข่เจียวบ่อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
คิดไม่นอนวันนี้
ใส่อะไรบ้างอ่ะ ไม่บอกเลยอ่ะ
อืม ก็ใส่น้ำมันหอยครับ
นี่ใส่อะไรน้ำมันหอย โอ้ยพอ
เออ
อะไรอีกอะไรอีกต่อไปอะไรอีก
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เจียว
พอพอ
เจียวครับ ให้มันดี
แล้วเทคนิคที่แบบทำให้ไข่ฟูๆนี่มีเทคนิคไหมคะ
ไข่ฟูๆนะครับ แล้วก็เจียวแบบนี้นะ เจียวเรียบ
โอเค
แล้วก็แล้วก็มี
ในระหว่างนี้ตั้งน้ำร้อนใช่ไหม
ก็อัน
อันนี้คือ
อือ
คือ
ชูรส
ผงชูรส
โอเค
ใส่ผงชูรสไปครับ
นิดเดียว
อย่าใส่เยอะนะ พอพอพอ
พอ
อันนี้เป็น
พอพอไปตีไป
ไม่ผ่าน
โอ้อร่อยแน่นอนอะ
อร่อยนี่เค็มแน่นอนเค็มแน่นอนครับ
ผมร่วงหมดกันทั้งบ้านแน่นอน
มามากระทะร้อนแล้วนี่
โอเค น้ำมันเดือดแล้วตีไข่เรียบร้อยแล้ว
น้ำมัน
แล้วก็เอาไป
เอาไปทอด
ลง กันเลย โอเคไป
เอาเอาครับ
วางใส่ชามไปก่อนนั่นแหละ
อืมเหรอนี่ครับ
เอาไฟดับนะ
อย่าบอกว่า
แก๊สหมดแล้วกิน
อ๋อ
เฮ้ย
อะไร
ลมลม
เอาไปเอาป้ารอร้อนนิดนึง
ก็ก็มันเกี่ยวข้างล่างอะนะ
ให้มันได้เรื่องกิน
อ๋อดูว่ากระทะร้อนหรือยัง
บนให้ก็
ต้องทำยังไงว่าร้อนยังเช็คสิ ร้อนแล้ว
เอาเอาครับเอาเอาไม่
อ่ะเอ้ยร้อนแล้วร้อนแล้วอ่ะถือช้อนให้
มามา
โอเค
เอาช้อนสอดไปทีนึงก่อนดิลูก
เบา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 ๆก่อนเบาเบาเบาๆครับเบาเบา
จะหกจะหกจะใส่ตัวเองจะหกใส่ตัวเองนะ
ๆครับ
เอาลองนี่อ่ะเทเลย
อ่ามาตอนนี้ผมก็จะดูในห้องกินไปนะครับ จะไปดูกินกันเลย
ฮะ
เอาเดี๋ยวเราต้องจะกินในห้องกันนะ
ไปกินในห้องไหนคะ
ไปกินในห้อง ไปกินในห้องยายครับดูครับมันก็จะมีฟองแบบนี้นะ
นี่ทำจริงทำเล่นนะจริง
เขาก็กินของเขาไง
คำว่าทำไม่เสร็จหรอกแล้วพ่อถามบอกพ่อเจียวไม่อร่อย
โอ้ยเลย
ใครทำอร่อยสุดครับ ผมนะครับ
ตอนนี้ด้วยให้มันก็ก็ก็ให้ตัดกลางนะครับ ให้มันหมดไปก่อนครับแล้วแล้วเราค่อยเอาค่อยตักให้หมดนะมันจะเป็นอันใหญ่บิ๊กเบิ้มมากครับ
อืมทำแผ่นใหญ่ ๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
อุ้ยเยโด
อย่างนี้ได้ถึงไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้นี่ไงนี่อย่างนี้พอ
นี่มา ก็จะขาดครับมัน
ไม่นะมั้ง
ไหม
พลิกกลับได้แล้วไหม
นะครับ
พลิกกลับอึ๊บ
ไอ้ยะเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยว
เก็บไม่เก็บไม่ตัว
มันมีสองอันปะทับพีมันนึงไม่รอดไปกิน
บ้าวันนี้เราเพราะว่าน่าจะสุกของมั้ง
ปิดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็จานนะคะจาน
เราจะมาปิดอันนี้
อ๋อ เด็กๆ อย่าลืม
โอ้ย
ทำเสร็จก็ต้องปิดแก๊สโอ้
ปิดไหนอ่ะตรงนี้เปล่า
ใช่ใช่
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ถามพี่นุว่าพี่นุทำเสร็จยัง
ไอ้นมเสร็จยัง
โอเคบายเสร็จแล้วเอาปิด
ปิดที่นั่นเลย
เอาเก็บด้วยดิ
มาเรารีบไปโอ้ย
โอเค
ไป
เราตาเป็นแบบนี้ครับ